สาวน้อยพลังอึดกับลุงโอตาคุ ตอนที่3
อะโชอะโช
อะไรล่ะโจโทนี้ฮะ
โชลิวแคน
โอ้โห โตเป็นฝาแล้วยังเล่นโชว์ดิเคนอีก
มาแล้วมาสตรีทไฟเตอร์ฮัดโดแคน
เตะแม่ง อ้าวตัวหนังสือกูเพี้ยนเลยพวกมึงเนี่ยไปไกลตีนเฮ้ย
เจ็บไหมคะ เอา ปัดเฉยเลย ฮัดโด แคน
ยัง
เจ็บไหมคะเจ็บไหมคะ
เดี๋ยวก็ฟาดในโพเดียมสันหรอก
เอาไม่เป็นไรเลยฮัดโด
เฮ้ย
แคน
ตัวหนังสือกูเพี้ยนกลายเป็นอักขระโบราณเลยมึง
เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะมาสู้กันเถ้อะ
ได อยากเล่นใช่ไหมมาลัง เฮ้ย ให้มันรู้ซะบ้างไผเป็นไผ
ท่านพุทธเต่ามาเอง ฝากไว้ก่อนเถอะค่ะ
ให้เสียงภาษาไทยโดย peopleM โอ้ยตายแล้วเดือดจังเลยนะตัวเธอกลับก่อนนะ
ไปแล้วจ้า
ว่าแต่เธอจะไปไหน
จะไปหาผู้ชายกินหน่อย
โอ้ยหาผู้ชายเรื่องนี้ไม่ได้ต้องไปด้วยกันไป
นั้นจัดไปค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป